คุณเป็น the best แต่คุณจะเป็น the แบกทันที ที่มีงานเหลืออยู่และไม่เสร็จสักอันทำอันนี้อยู่หยุดแล้วไปทำอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปทำอีกอันหนึ่งนั่นคือ real the แบกลืมเรื่อง the แบกซะอยู่ต้องเป็น the best
คุณสุเดชครับ ปัญหาของคนทำงานหนึ่งอย่างเนี่ยคืองานล้นมือแต่ไม่กล้าปฏิเสธครับ
นะ กำลังพูด the แบกใช่ไหม
เดอะแบก
เฮ้ยเราเป็น the แบกกันทุกคนแหละ เชื่อไหม งานที่มันมาเนี่ย มันมาจากสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยน มันแปลว่าองค์กรกำลังเดินหน้า งานมันจะมาเสมอฮะแต่ถ้าคุณมีงานสิบอย่างแล้วทำเสร็จสิบอย่างแล้วมันไม่มาอีก หรือมีสิบอย่างทำไปห้าอย่าง แล้วงานมันเพิ่มมาหรือไม่มีมาอีกระวังนะ แปลว่าองค์กรกำลังจะค่อยๆหยุดนิ่งเพราะฉะนั้น the แบกทั้งหลาย มันจะมา และมันจะมาเรื่อยๆ และไม่จำเป็นต้องปฏิเสธ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ถามเจ้านายว่าในสิบห้าข้อที่เจ้านายให้หนูมา the แบกอยู่เนี่ย อะไรที่เป็น priority สิ่งที่จะได้ก็คือเจ้านายก็จะรู้ว่าเองมีสิบห้าข้อ แล้วก็ช่วยกันจัด priority แปลว่า win win ทั้ง the แบก และคนให้งาน the แบกเราจะเห็นว่าอะไรเป็น top ที่ต้องเสร็จก่อน และมันจะมาเรื่อยๆ และไม่เกี่ยวกับว่างานนั้นเพิ่งมาหรือนานแล้วนะ หรือว่าเพิ่งมาเดี๋ยวนี้เอง มันอยู่กับความสำคัญในแต่ละช่วง จัดระดับความสำคัญของงานครับ All the แบก in the world
แล้วหลังจากเนี้ยเราจะเปลี่ยนคำว่า เดอะแบก เป็นอะไรดี
the best อยู่ต้องเป็น the best ไม่ใช่ the แบก คนที่เป็น the best คือคนที่จัด priority งานได้โป๊ะ ตรงเวลาเสร็จงานเมื่อต้องการให้มันเสร็จ แต่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสร็จพร้อมกันทุกอัน คุณเป็น the best แต่คุณจะเป็น the แบกทันที ที่มีงานเหลืออยู่และไม่เสร็จสักอัน ทำอันนี้อยู่หยุดแล้วไปทำอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปทำอีกอันหนึ่ง นั่นคือ real the แบกลืมเรื่อง the แบกซะ อยู่ต้องเป็น the best จัดสรรแล้วเสร็จไปทีละอย่างที่มีความสำคัญ แล้วคุณจะเป็น the best ที่โคตรมีคุณค่าเลย พร้อมกับความพร้อมในการที่จะเป็น the แบก ไปด้วยในตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็น the แบกที่เป็น the best